ขอเชิญโยคีทุกท่านสมาทานศีลแปดพร้อมคำแปลพร้อมกันค่ะ มะยังภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติกตุง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมานังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง และใช้ให้คนอื่นฆ่า อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการลักทรัพย์ด้วยตนเอง และใช้ให้คนอื่นลัก อาพรัมมจริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์ คือร่วมประเวณี มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการพูดเท็จ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการดื่มน้ำเมา และสิ่งเสพติดทุกชนิด อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท วิกาลโภชนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการบริโภคอาหาร ในเวลาวิกาล นัจจะคีตะวาทิตะ วิสูกะทัสนะ มาลาคันธะวิเลปนะ ธารณะ มันดะนะ วิภูสนัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเว้นจากการฟ้อนรำ ขับร้อง ประโคมดนตรี ดูการละเล่นต่าง